ที่เห็นนะตอนนี้ มันน่าจะติดสมบูรณ์แหละไม่มีการเติมฟืนแล้วนะครับสังเกตว่า ใต้เตาเราหยุดเติมฟืนแล้วนะครับเหลือแต่ก้อนถ่านเก่าๆนี่ก็จะมอดแล้วเนี่ย โอ้โหเหล็กที่ถึงก็อ่อนเลยนะเหล็กตะแกรงเนี่ย คือไฟมันแรงมาก เหล็กอ่อนไปซี่หนึ่งเหล็กสามหุ่นที่ทำเชื่อมเป็นตะแกรง ตอนนี้เราหยุดเติมฟืนแล้วนะครับสังเกตว่าข้างบนติดแล้วน่าจะเป็นแก๊สอะไร เดี๋ยวจะให้ดูใต้เตานะครับ เดี๋ยวนะหามุมก่อน มองเองยังยากเลย สังเกตว่า เห็นไหมมุมกล้องเห็นไหม
เห็นละ
มันจะมีแก๊สพุ่งออกมานะ ครับ
เห็นละเห็นละ
นั่นนะ จะพุ่งออกมาเลยนั่นแหละ ซูมเข้าไปนิดนึงอย่าอยู่นานกล้องจะร้อน
อ่ะโอเคเห็นละ
เห็นยัง พอถอยกล้องออกมา เนี่ยประมาณนั้นก็คือเราไม่ได้เติมแล้วตอนนี้คือมันเสียงมันติดของมันเองแหละ เสียงก็จะดังประมาณนี้ เดี๋ยวจะ ดูซิว่า เตา มันหุ้มฉนวนมันดียังไง สังเกตนะครับ เนี่ยพวกอุ่นแต่ถามว่า1 2 3 4 5เนี่ย ผมแตะเลยนะคือมันร้อนแต่นับ <laughs> เร็ว1 2 3 4 5นี่ยังได้อยู่แปลว่าความร้อนมันถูกบล็อกข้างในนี่ เยอะอยู่ แล้วคิดดูถ้าเราไม่หุ้มฉนวนล่ะความร้อนมันจะเสียมาขนาดไหนคือ ที่แน่คือไปแตะไม่ได้แหละแต่คือพอมันมีฉนวนแล้วเป็นยังไงคือความร้อนมันเนี่ยมันออกมาแค่ไม่เท่าไหร่เองเนี่ยผมแตะให้เห็นเลยนะว่าแตะ1 2 3 4 5โอ้ร้อนทนไม่ไหวออกประมาณนั้น แต่คือนี่คือเสียงนี่คือเสียงไม้มันคายแก๊สมาแล้วนะคือเราหยุดเติมฟืนแล้ว ก้อนถ่านก็จะมอดไปแล้ว